สวัสดีค่ะ ดวงรายวันมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ดวงเป็นดวงรายวันของคนเกิดทั้งเจ็ดวันประจำวันพุธที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ยังคงเป็นการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ให้ได้รับชมกันนะคะ ดูกันเป็นแนวทางนะคะ มาเริ่มกันที่การงานการเงิน ความรักนะคะ เริ่มกันที่วันอาทิตย์ค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ในวันนี้นะการงานหลายสิ่งหลายอย่างมีการเปลี่ยนแปลงและทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณไม่พอใจนะคะ จะมีเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งว่า เอ๊ะ ทำไมอันนี้เป็นแบบนี้ ทำไมอันนี้ไม่เป็นแบบนั้นนะคะ ผิดไปจากที่เราคาดหวังไว้ ไม่ได้ดังที่เราคิดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องควบคุมอารมณ์ความรู้สึก พยายามทำงานให้มีความสุข พยายามยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ อาจจะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ ซึ่งเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบ มันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ฉันไม่อยากทำอันนั้น ฉันไม่อยากทำอันนี้ นะคะ ก็ อาจจะต้องควบคุมอารมณ์ให้มันมีความสุขมากขึ้นเนาะนะคะ ตั้งใจทำในสิ่งที่รับมอบหมายนั่นแหละนะคะ <coughs> ในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะมีรายจ่ายที่เราไม่ได้วางแผนเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นฝากคนเกิดวันอาทิตย์สิ่งที่ควรจะทำที่สุด ตั้งสติดีๆ แล้วก็เตรียมเงินสำรองเอาไว้นะคะ อย่าให้เราเดือดร้อน แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกด้วย อาจจะมีบางเรื่องที่เราต้องตัดใจจ่าย ต้องตัดใจเคลียร์อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งอาจจะต้องใช้เงิน เอ่อ เยอะมากกว่าปกติ เยอะมากกว่าที่คาดไว้นะคะ เตรียมแผนเอาไว้ด้วย ความรักค่ะ คนโสดนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาเนาะนะ แต่เพียงแต่ว่าตัวคุณเองตอนเนี้ย คุณอยากดูไปเรื่อยๆก่อน คุณยังไม่คิดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณยังคิดเรื่องว่า เอ๊ะ ทำยังไงงานฉันจะดีขึ้น ทำยังไงจะเก็บเงินได้มากขึ้น ทำยังไงฉันจะมั่นคงมากขึ้น เรารู้สึกเหมือนตัวเองเรายังไม่มั่นคง ยังไม่พร้อมสำหรับความรัก ต้องการเจอคนที่ใช่ ต้องการเจอคนที่ดีนะคะ ไม่ ไม่ค่อยอยากจะลองผิดลองถูกเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็ดูแล้วก็พิจารณาไปเรื่อยๆดีกว่า นะคะ ส่วนคนมีแฟนนะ คนมีแฟนความสัมพันธ์ยังอีกไกลอยู่นะคะ หลายๆท่านนะคะ อาจจะมีปัญหามาก่อนหน้านี้นะ มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง มีความไม่เข้าใจกัน วันนี้ก็ดูเชิงกันอยู่นะคะ ดูไปก่อน อย่าเพิ่งใจร้อนไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่นะคะ ระหว่างคุณกับแฟนคุณระยะทางหนทางยังอีกไกลนะคะ ใครบางคนอาจจะกำลัง เอ่อ ไม่ได้มั่นใจนะ แต่ว่าก็ดูดูไปก่อนนะคะ เป็นช่วงดูดูกันเรียนรู้นิสัยใจคอกันค่ะ คนเกิดวันจันทร์ การงานนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างวันนี้ มีเหตุ มีปัญหาที่ทำให้คนเกิดวันจันทร์รู้สึกว่า อุ๊ย เราไม่สบายใจ เรารู้สึกว่าเราเครียดกดดันนะคะ แต่ถ้าคุณเชื่อมั่นในตัวเอง คนเกิดวันจันทร์ คุณรู้จังหวะไหน เวลาไหนที่ควรจะใช้ความเด็ดขาด จังหวะไหนที่พอจะต้องยืดหยุ่นเพื่อให้งานมันผ่านไปได้นะคะ ต้องใช้ทั้งสองอย่างนะคะ คือบางทีถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยมันตึงเกินไปแล้ว เดี๋ยวงานไม่เสร็จงานไม่ไอ้นั้นคือเราอาจจะได้คำขาดมานะทำให้เรากดดันพอสมควร เพราะฉะนั้นนะคะ ความกดดันของเรานะคะ ให้จัดการปัญหาด้วยเหตุด้วยผลนะคะ คิดเป็นขั้นเป็นตอนแล้วมันจะผ่านไปได้นะคะ การเงินก็ตึงเหมือนกันนะคะ วันนี้ต้องบอกว่างานเงินเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ทำให้เรากดดัน ทำให้เราเครียด ทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า เออ อันนั้นฉันก็ต้องจัดการ อันนี้ก็ต้อง อันนั้นก็มีปัญหา อันนี้ก็มีปัญหา มันก็เลยเหมือนกับมีปัญหาล้อมรอบเรานะคะ แต่ว่าเราจะสามารถจัดการได้ด้วยความเด็ดขาดของเราเองนะคะ สิ่งไหนที่ต้องแบบฉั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 บก็ต้องทำเลยนะคะ ความรักคนโสดดีนะคะ อาจจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเยอะ เราเองเรารู้สึกว่าเรามีความสุขพอใจกับสถานการณ์โสดของเรานะคะ อาจจะเป็นช่วงพยายามที่จะแบบว่าเออปล่อยวางเรื่องอดีตไปแล้วนะ ตอนนี้ฉันมีความสุขกับครอบครัวฉันแล้วนะ หรือบางที อาจจะมีคนในครอบครัวแนะนำคนนู้นคนนี้ให้รู้จักนะคะ ได้พออกพอใจนะคะ อาจจะได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์ใหม่ เจอคนถูกใจมีความสุขก็ได้นะคะ คือมันโดยรวมวันนี้มันดีอะ <laughs> คนมีแฟนก็ดีเช่นเดียวกันนะคะ มีปัญหากันมาก่อนหน้านะคะ วันนี้นะอาจจะมีคนในครอบครัวเป็นพ่อแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ญาติพี่น้องฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้เป็นตัวกลางนะคะ เชื่อมให้คนคุณสองคนได้ปรับความเข้าใจกัน หรือถ้าความสัมพันธ์ดีอยู่แล้ว วันนี้อาจจะตัดสินใจสักทีนะ ได้พูดได้คุยกันนะ เจอญาตินะ เจอญาติฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ได้คุยกันในเรื่องของอนาคต คุยเรื่องมั่นหมายแต่งงานแต่งการนะ เป็นวันที่ดีมากๆนะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ คนเกิดวันอังคารในเรื่องของการงานนะคะ ถึงแม้จะมีเรื่องกังวลใจบ้าง ถึงแม้จะมีอันโน้นให้ทำ อันนี้ให้ทำเยอะแยะเต็มไปหมด แต่ว่าคุณเกิดวันอังคารเอง คุณสามารถที่จะรับมือได้นะคะ ด้วยความเฉลียวฉลาด ความทุ่มเท ความเอาจริงเอาจังของคุณนะคะ เรียกได้ว่าวันนี้ผ่านไปได้ด้วยดี การเงินเนี่ยมีความกังวลใจในเรื่องของอนาคต อาจจะต้องวางแผนการเงินให้รัดกุม แล้วก็พยายามจัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นระบบระเบียบมากขึ้น เราจะได้ไม่เครียด เราจะได้ไม่กดดัน เพราะว่าตอนนี้บางทีความคิดมัน เอ่อ เอ่อ คิดกังวลโน่นกังวลนี่อะไรไปหมดเลยนะคะ โดยที่บางทีจับต้นชนปลายไม่ถูก ก็ต้องฝากไว้เนาะนะคะ เอ่อ ในขณะเดียวกันความรักนะคะ ไม่โดดเด่น วันนี้สำหรับคนโสดคุณก็ทำแต่งาน คุณสนใจเรื่องอื่น กังวลใจเรื่องอื่น คือมันมีเรื่องอื่นในชีวิตให้ต้องทำมากกว่าที่จะมาสนใจการเอ่ยความรัก เพราะฉะนั้นบางทีถ้าจะมีใครสักคนเข้ามาคุยกับคุณ คุณก็ให้เขาได้แค่เพื่อนน่ะ มันยังไม่ใช่ ยังไม่เจอคนถูกใจ ยังไม่โดนใจนะ ยังไม่คลิกนะคะ ก็ปล่อยไปเรื่อยๆ คนมีแฟนค่ะ ทำงานเยอะ เอ่อคือคิดว่าคุณกับแฟนคุณน่ะต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยได้สนใจกันเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน หรือบางที ยังไม่ ยังไม่ถูกใจกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอาจจะทำให้มีความรู้สึกว่าเออมันยังไม่ลงตัวเท่าไหร่เพราะฉะนั้นยังต้องปรับตัวเข้าหากันอีกยังต้องหาสมดุลในความสัมพันธ์ของคุณอีกต่อไปนะคะมันยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะคะ ยังไม่ลงตัวนะ คนเกิดวันพุธค่ะ คนเกิดวันพุธนะคะวันนี้งานค่อนข้างนิ่งนะคะอาจจะเป็นวันที่ คุณต้องเคลียร์คุณต้องสะสางคุณต้องหยิบเอางานของคุณนะคะมาประเมินใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มันก้าวต่อไปได้ดีขึ้นมันเหมือนกับว่าพอเราจะเสนองานหรือเราจะทำงานชิ้นนี้ให้สำเร็จอะดูเหมือนกับว่ามันมีการติดขัดบางอย่าง อาจจะถ้าทำงานคนเดียวเราต้องเอารื้อมาดูใหม่เลยปัญหาอยู่ตรงไหนไอ้ที่มันติดติดอ่ะมันติดตรงไหนเราต้องแก้ตรงนั้นแล้วก็เอ๊ะมันดีจริงหรือเปล่าสมบูรณ์ดีหรือยังนะคะคุณต้องพร้อมสำหรับที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า พร้อมสำหรับที่จะทำให้งานมันก้าวหน้าต่อไปนะคะอาจจะต้องหาความรู้เพิ่มเติมหรือคิดให้มากกว่าเดิมหรือคิดในแง่มุมที่มันแปลกๆไปมันต้องมีการปรับเราจะคิดแบบเดิมไปตลอดแล้วก็ทำงานชิ้นเดิมเหมือนเดิมไม่ได้นะคะมันมันเหมือนกับว่าจุดเปลี่ยนมันมีจุดเปลี่ยนในในเรื่องของการงานของเราเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการปรับแนวคิดนะคะมองในมุมที่มันกว้างขึ้นที่แปลกใหม่ขึ้นนะมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ดีขึ้นนะคะการเงินเนี่ยถือว่า กำลังจะเป็นเอ่อกำลังจะมีจุดเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะคะปัญหาที่เราเคยมาที่เราเคยมีมาหนี้สินพรุงพรังนะคะมีจังหวะดีๆแล้วมันอาจจะมีโอกาสในการหาเงินหาทองใหม่ๆของคุณเข้ามานะคะมีโอกาสในการหาเงินหาทองทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันแบบเออมันมันโอเคนะเราเห็นช่องทางทำเงินและเห็นช่องทางที่จะปลดหนี้ปลดสินนะคะให้คว้าโอกาสนั้นเอาไว้นะแล้วเราก็ค่อยๆหาความรู้ในเรื่องนั้นแล้วก็ทำไปเลยนะคะเตรียมพร้อมด้วยนะคะ ความรักนะคะคนโสดเอ่อวันนี้น่าจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเนาะแต่ว่าสำหรับคุณแล้วมันเร็วเกินไปคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ่อมีคนเร่งจีบคุณอะ <laughs> วันนี้ซึ่งอาจจะยังไม่ใช่เนาะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณเป็นฝ่ายที่แบบว่าพยายามจะจีบใครสักคนหนึ่งเราต้องมีจังหวะที่แบบว่าจังหวะรุกนะคะจังหวะแล้วก็ถอยออกมาหน่อยให้เขาคิดถึงเราบ้างนะคะบางทีบุกตะลุยอย่างเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเขากลัวมันก็ไม่ไปไหนมาไหนนะโดยรวมวันนี้พอได้ไพ่ดาบแล้วมันก็ไม่โดดเด่นเลยนะคะ คือไม่ได้ดั่งใจเรา คนมีแฟนต้องระมัดระวังนะแฟนทำอะไรไม่ได้ดั่งใจเราเราทำอะไรไม่ได้ดั่งใจแฟนมีโอกาสที่จะใส่อารมณ์กันมีโอกาสทะเลาะเบาะแว้งนะคะซึ่งไม่ดีมันจะทำให้ไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นก็ต้องปล่อยวางเนาะแนะนำได้แค่ว่าต้องปล่อยวางแล้วก็อย่าไปคาดหวังว่าเออใครทุกคนจะทำอะไรถูกใจเราทั้งหมดนะคะและเราเองเรายังทำอะไรไม่ถูกใจเราเลยเนาะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ ในเรื่องของการงานนะคะ เอ่อ ค่อนข้างเครียดค่ะนะคะ เอ่อ เป็นพุธที่ สิบสี่ ตุลาคม เป็นวันกลางสัปดาห์ที่มีเรื่องให้เราคิด มีเรื่องให้เรากังวลใจ หลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นอย่างที่เราคิด เพราะฉะนั้นคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ เอ่อ วันนี้ก็ต้องเตรียมพร้อมเอาไว้นะ ตั้งสติดีๆ ขอให้เชื่อมั่นว่าเรารับมือได้ทุกอย่าง ปัญหาที่เกิดขึ้นในวันนี้ คุณอาจจะแก้ไขไม่ได้ แต่คุณจะต้องมีวิธีรับมือให้ตัวเอง ไม่เครียด ไม่กดดันนะคะ ก็ ก็ทำเท่าที่ทำได้เนาะ เออ เราไม่ต้องไปดิ้นรนเพื่อ เพื่อผลลัพธ์ของงานที่มันเลิศมากนะคะ เราอาจจะต้องลด <laughs> ลดความคาดหวังเราลงหน่อยนึง แล้วก็ เออ เออ เอาแบบนี้ก็ได้แหละ แบบนี้ก็ได้เนี่ย ทำไปก่อนนะ คนรอบข้างผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็คอยให้คำแนะนำนะคะ เราอาจจะดึงดันทำคนเดียวไม่ไหวเนาะ ต้องขอคำแนะนำจากคนรอบข้าง ให้คนรอบข้างเขาช่วยบ้างนะคะ การเงินนะคะ ยังมีปัญหาอยู่ แต่ก็สามารถที่จะจัดการให้ผ่านไปได้นะคะ เหมือนกับว่าเราเองเรามีศักยภาพนะ มีศักยภาพในการจัดการการเงินเหล่านี้ได้นะ มันไม่ได้ราบรื่นซะทีเดียว แต่มันยังอยู่มือเราอยู่ ยังอยู่ในขอบเขตที่สามารถที่จัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีอยู่นะคะ ความรักก็ดีนะคะ คนโสดมีโอกาสเจอคนถูกใจ มีโอกาสได้คุยกับคนที่เราชอบ มีโอกาสที่ เอ่อ บางทีอาจจะมีเรื่องราวเก่าๆที่อยู่ในใจเรานะคะ อาจจะมีความรู้สึกดีๆขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือบางทีไม่ว่าจะเป็นเคสใหม่เคสเก่า คือบางทีมันก็จะมีความรู้สึกแบบดีๆอ่ะ มันเป็นวันที่มีความสุข เพราะฉะนั้นมันจะสมใจคุณนะคะ แม่หมอมองไปเคสใหม่มากกว่านะคะ คุณจะเจอคนใหม่ๆ แล้วคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า เออ ฉันต้องเทคนเก่าจริงๆจังๆแล้วล่ะ <laughs> เจอถูกใจแล้วนี่นะคะ ส่วนคนมีแฟน ได้สองถ้วยนี่รักกันดีมากนะคะ ปัญหาที่มีมาทั้งหมด การทะเลาะเบาะแว้งความไม่เข้าใจกัน มีโอกาสที่วันนี้จะได้ปรับความเข้าใจ กลับมาคืนดีเหมือนเดิมนะคะ คนที่รักกันดีอยู่แล้วก็รักกันดียิ่งๆขึ้นไปนะคะ คือมันเป็นวันที่แบบว่า ชี้นกเป็นไม้ชี้ไม้เป็นนกเลยทีเดียวนะคะ มีความสุขค่ะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ คน คนเกิดวันศุกร์นะคะ การงานดีนะคะ เอ่อ ทำอะไรก็สำเร็จนะ ได้รับมอบ อาจจะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ ผู้หลักผู้ใหญ่เชื่อมือ แล้วก็เชื่อถือเชื่อใจนะคะ คุณเองก็จัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยความมั่นใจ แต่นี่มันจะมีปัญหาอย่างหนึ่งในเรื่องงาน ความมั่นอกมั่นใจที่มากจนเกินไป อาจจะทำให้มีปัญหากับคนรอบข้าง มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานได้ เพราะเราเก่งนะคะ เราเก่งบางทีอาจจะมี ยิ่งถ้าสมมติว่าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ย เออ อาจจะมีปัญหาแบบ <laughs> อิจฉาริษยาอะไรประมาณเนี้ย คือมันเก่งเกินคนอื่นไปเยอะ แล้วก็พอความเก่งของเรามันจะทำให้เรามั่นอกมั่นใจ แล้วบางทีมันอาจจะแสดงออกอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มัน ที่มันเกินเหตุไปก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ควบคุมไว้ด้วย เราก็ทำงานในหน้าที่เราให้เรียบร้อย แต่ว่าอย่าแสดงความมั่นอกมั่นใจจนเกินไปแค่นั้นเอง ถ้าเรามีเพื่อนร่วมงานด้วยเนาะ แต่เราเป็นหัวหน้าไม่มีปัญหานะ ความเก่งของเราจะทำให้งานเราไปได้ดีขึ้น การเงินนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องรายรับ มีปัญหาแต่รายจ่ายนะ คือ คือเราหาเงินเก่งอยู่แล้วนะคะ จัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดี แต่บางทีพอพูดเรื่องรายจ่ายอ่ะ ชอบจังเลยนะ ชอบแบบว่าใช้จ่ายแบบของแพงอะค่ะนะคะ อันนี้ก็ดูดูเงินสำรองนะคะ คือคุณชอบซื้อของแพงๆ ชอบใช้ของดีเนี่ย มันไม่มีปัญหา ถ้าสมมติว่าไอ้ราคานั้นอ่ะ มันอยู่ในขอบเขตที่เรากำหนดไว้แล้วนะคะ อย่าให้มันเกินงบของวันนั้นนะคะ เออ อนาคตมันไม่แน่นอนเนาะ ก็เพลาๆมือหน่อย ความรักก็ไม่ค่อยดีนะคะ คนโสดก็มีเรื่องกังวล มีเรื่องคิดมาก ไม่รู้อาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆอะไรก็ได้นะคะ รู้สึกเหมือนยังยังคิดวนเวียนเรื่องราวเก่าๆ หรือบางทีอาจจะไม่มั่นใจตัวเอง หรือบางทีมีสิ่งที่มันไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังนะคะ อันนี้ก็ต้องทำใจเนาะ พยายามมองในแง่ดีดีกว่านะคะ ทำสุขภาพจิตเราให้ดี เอ่อ คนมีแฟนนะคะ มีเรื่องกังวลใจ อาจจะไม่มั่นใจในอนาคต ไม่มั่นใจในท่าทีของกันและกันนะคะ มีปัญหาที่เรากังวลใจอยู่ตลอดในเรื่องของ เอ่อ เรากับแฟนนะคะ ก็ เอ่อ บางทีด้วยบอกจะบอกว่าไพ่เก้าดาบเนี่ยมันมีความมโนของเราไปเองเยอะมากด้วย เพราะฉะนั้นเราจะคิดเราคิดในแง่ลบมากเกินไปอยู่ ลองคิดแบบในแง่บวกมากขึ้น อาจจะทำให้เราสบายใจมากขึ้นก็ได้นะคะ วันเดียวเดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ การงานนะคะสำเร็จดีค่ะนะคะ ที่ทุ่มเทมาทั้งหมดก็เริ่มจะเห็นผลละนะคะ เริ่มจะเห็นผล เริ่มได้รับความสำเร็จ คือวันนี้ต้องบอกว่าคุณทำอะไรมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จสูงมาก แต่ว่ามันยังไม่ได้ที่สุดนะ นะ มันยังไม่ที่สุด แต่ว่า <coughs> แต่ว่ามันดีอะนะคะ แต่ว่ามัน มัน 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 มันไม่ใช่อะไรที่อยู่ดีๆมันดีนะ คุณต้องผ่านการเคี่ยวกรำตัวเอง ผ่านการทำงานมาอย่างหนักแล้ววันนี้นะ มันจะเป็นวันที่คุณรู้สึกสบายใจ รู้สึกว่า เออ ที่ทำมามันโอเคนะคะ สำเร็จชัยชนะได้เลยนะวันนี้ ได้ดังหวังอะ <laughs> การเงินก็ดีนะคะ ผ่านไปได้ด้วยดี คืออาจจะมีรายจ่ายเยอะหน่อย แต่ว่าตัวเราเองเราสามารถจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ดี ก็ ก็โอเคแล้วเนาะ ความรักนะคะ นิ่งๆอ่ะ สำหรับคนโสดก็มีคนเข้ามาเราค่อนข้างปิดกั้นตัวเอง เรารู้สึกเหมือนกับว่าเรา เราไม่อยากสนใจอ่ะ อาจจะเป็นเพราะไม่ถูกใจหรือบางทีอาจจะเรามีคิดเรื่องราวอะไรอยู่ ทำให้เรารู้สึกว่าเออฉัน ฉันอยู่เฉยๆดีกว่านะคะ ส่วนคนมีแฟนนะ มีปัญหาในการพูดคุย มีปัญหาในการติดต่อสื่อสาร ความสัมพันธ์ค่อนข้างนิ่งนะ หรือบางทีอาจจะมีปากมีเสียงกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆ เรื่องแบบว่าลิ้นกับฟันก็ต้องพยายาม เอ่อ ควบคุมอารมณ์อย่าให้มันบานปลายนะคะ <coughs> โอเค ครบแล้วคนเกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ ประจำวันพุธที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ พรุ่งนี้กลับมาเช็คดวงกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ